วันนี้เราจะมาอ่อมไข่ใส่ผักใส่สมุนไพรเยอะๆครับ อ่อมไข่นะครับ ลำดับแรกเนี่ยครับ เราใส่ไปก่อนเลย พระเอกของเราใบหม่อนครับ ใส่ใบหม่อนเข้าไป กระเทียม แล้วก็ใส่รากผักชีครับ พริกกระเทียมรากผักชีใส่เข้าไป ล้างน้ำสักหน่อยหนึ่งนะครับ เรียบร้อยใส่เข้าไป แล้วก็นะครับ ข่า นี่ครับข่าแล้วก็ตะไคร้แล้วก็หอมแดงใส่เข้าไปซอยนะครับ เนี่ยเรียบร้อยใส่เข้าไป ต่อมานะครับ ผักของเราใส่เข้าไป เนี่ยมะเขือเทศใส่เลยนะครับเนี่ยผักที่เรานึ่ง เหลือแล้วก็มีประโยชน์แครอทใส่ไปเลยนะครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับผม ส่วนเครื่องปรุงของเราก็ไม่ต้องปรุงอะไรมาก ใส่ซีอิ๊วขาว ง่ายนะครับผม แล้วก็เหยาะด้วยน้ำปลาร้าสักหน่อยหนึ่ง สองอย่างนี้แค่นี้เพียงพอครับเครื่องปรุงไม่ต้องใส่อะไรมากนะครับผม พอน้ำเดือดเราก็จะมาใส่ไข่ทีนี้ครับผมใส่ไข่เลยเคาะป้าบห้วยเนี่ยใส่ไข่เข้าไปนะครับ ง่ายๆเรียบร้อย ใส่ไข่แล้วก็คนนี่ครับ เรียบร้อย สุดท้าย เติมผักใบโหระพา ใบอีเลิศใส่เข้าไป จบพร้อมรับประทานอ่อมไข่ครับ กินง่ายเรียบง่าย เช้านี้ครับ อย่าลืมทานอาหารเช้ากันครับ สวัสดีครับ